น้องชนนท์ครับ
ครับ
อวัยวะส่วนไหนของร่างกายที่ทำให้เกิดเสียงให้ยกตัวอย่างขึ้นมา เริ่ม
เออบัตรเอาไว้เอาไว้ร้องเพลงครับ
อ่าแล้วก็ทำเป็นเสียงต่างๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอาทิเช่นหมาเห่า
มาหาหุ่นหุ่น
แมวร้อง
เมียวเมียว
หมาหอน
อู้
ลิงร้อง
จิกเกียกเกียก
ไก่ขัน
กดกด
อ่า แล้วอะไรอีกที่ทำให้เกิดเสียงครับอวัยวะ
เออกระทืบเท้าครับ
น่ะกระทืบยังไงไหนลองกระทืบสิ อ๋อเกิดเสียงปัง
นี่แล้วก็มีเสียงตดครับ
เสียงตดจากอะไรครับ
จากลม
อืม แล้วก็แล้วอะไรอีก
เออมีเออแล้วก็มีมือไว้ตบสวัสดีครับ
ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ภูเชื้อกิจกิจศรีคุณครับ ชื่อเล่นชื่อโฟครับ
ครับ อวัยวะส่วนใดของร่างกายที่ทำให้เกิดเสียงได้บ้างครับน้องโค้ด
เท้า ปาก นิ้ว กับมือ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมของคุณครูนะคะ ไปกันเลยคำถามค่ะมีว่าอวัยวะในร่างกายของเราเป็นเสียงอะไรก่อนนะคะอย่างแรกคือปากค่ะ อันนี้และอย่างที่สองค่ะ อวัยวะนะคะก็มือ
สวัสดีครับ
น้อง จี เอ็ม ครับอวัยวะในร่างกายส่วนไหนทำให้เกิดเสียงได้ครับ
ก็คือมือครับ
แล้วทำยังไงถึงจะเกิดเสียงครับ
ก็ตบมือครับ บ๊ายบายครับ
วันนี้เราจะมาบอกว่าสิ่ง
อวัยวะ
อวัยวะที่ที่เกิดเสียงดังขึ้นคืออะไร
อ่า มีอะไรบ้างครับ
ก็คือมือเสียงดังๆเลยครับ
อ๋อ ครับ แล้วอ่ะมีอะไรอีกครับ
ปากครับ
ปากทำยังไงให้เกิดเสียงได้ครับ
ก็คือ ก็คือ
เวลาเราพูดใช่ไหมครับ
เราเรื่องราวอะไรพวกนี้ครับ
อ่าเวลาเราพูดพูดเสียงยังไงครับ อ๋อ อย่างนี้ก็มีเสียงแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
ผมชื่อเด็กชายกิตยุมศรีวันนี้ผมจะมาตอบคำถาม
อ่าโอเค อวัยวะในร่างกายที่ทำให้เกิดเสียงมีอะไรบ้างคะลูก
ปากเอาไว้ผิว
อือหือ
แล้วมือเอาไว้ตบ
เวลาเราผิวปากมันก็จะมีอะไร
มีมีมีเขียว
สียง
แบบนี้ครับ
อ่าแล้วมืออะคะ
มือไว้ตบครับ
มันก็จะมีเสียงใช่ไหมคะ
ใช่เสียงที่ปากแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เสียงที่มาจากธรรมชาติ ฝนตก ฟ้าร้อง ลมพัด เสียงที่ไม่มาจากธรรมชาติเครื่องดนตรี กีตาร์ กีตาร์ อูคูเลเล่ แล้วก็
น้องชานนท์ครับ เสียงที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติอ่ะแม่ยกตัวอย่างให้อย่างหนึ่งนะ เสียงน้ำไหลชานนท์ครับ น้องชานนท์ครับ
เสียงอะไรอีก
เสียงที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ
เสียง เสียงสัตว์
น้องชานนท์ครับ
แล้วก็มีเสียง
เสียงที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติอ่ะแม่ยกตัวอย่างให้อย่างหนึ่งนะ
ไม่ได้เกิด
เสียงน้ำไหลเช่นเสียงรถยนต์แล้วก็มีเสียงอะไรอีก
มีเสียงรถไฟ
อ่าเสียงอะไรอีก
มีเสียงรถ
เสียงที่ไม่ได้เกิดจากเสียงที่ไม่ได้เกิดจากรถยนต์แล้วก็เสียงอะไรอีก
อ่า
รถยนต์
แล้วก็โอเคค่ะแล้วเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเช่นเสียงรถยนต์แล้วก็มีเสียงอะไรอีก
มีเสียงรถไฟ
อ่าเสียงอะไรอีก
มี
เครื่องบินแล้วเครื่องดนตรีมีเสียงอะไรนะ
น้องเทียนครับเสียงกี่ชนิดครับ
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วเครื่องดนตรี
สามชนิดครับ
คืออะไรบ้าง
เสียงจากธรรมชาติ
ตบมือให้ตัวเองครับตบมือให้ตัวเอง
เสียง เสียงลม เสียงฝนตก เสียงฟ้าร้อง และก็เสียงน้ำครับ
อ่าและเสียงอีกชนิดหนึ่งล่ะครับ
แต่อีกชนิดหนึ่ง คือเป็นเสียงไม่ใช่จากธรรมชาตินะครับ
ตัวอย่างเช่น
เช่น เครื่องดนตรี เสียงน้ำเสียงฟู
เสียงนาฬิกาปลุกครับ
เสียงไซเรนครับ แล้วก็ เสียงนกหวีดครับบ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ได้นะครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม เสียงที่มีจากธรรมชาติมีสองแบบ มี ฟ้าร้อง ฝนตก แล้วก็น้ำไหล แล้วก็ลมพัด เสียงที่ไม่มาจากธรรมชาติมีไซเรน มี ไวโอลิน แล้วก็มีเสียงรถ แล้วก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ มีทีวี มีโทรศัพท์
เห็นยังครับ โอเคครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ อันแรกคืออะไรนะครับ
อันแรกคือ
เสียงที่
เสียง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ
มีอะไรบ้างครับ
มีเสียงสัตว์ครับ
เสียงสัตว์ เสียงอะไรอีกครับ
เสียง เสียงลมพัด
เสียงลมพัดเสียง
แล้วก็ เสียง เสียง ฟ้าร้อง
อ๋อ โอเคครับ อย่างที่สองคือเสียงอะไรครับ
เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติครับ
เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติมีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่าง
ก็คือเสียงรถเสียงเครื่องบิน
เสียงรถ เสียงเครื่องบิน
เสียงดนตรี
เสียงดนตรี
ไหนคะ แล้วเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติล่ะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
โทรทัศน์
อ่า เสียงโทรทัศน์ วิทย์อะไรนะ
วิทยุ
อ่าวิทยุ แล้วก็น้องไนท์คะเสียงที่
เครื่องดนตรี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิดาจะเราจะมาตอบคำถามค่ะ สัตว์ อันที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง
แมว
แมวค่ะ เสือค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องธนูครับวันนี้น้องจะจะนนจะมา
หมูค่ะ
ทำเสียงเหมือนสัตว์ครับ
เสียงหมู
อูดอูด
เสียงแมว
เมียวเมียว
เสียง ลิง
เจียดเจียด
เสียงม้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะ
พอแล้วนะ
มาปล่อย
บ๊ายบาย
ให้สามเสียงนะคะเสียงแรกเสียงเสือว้า เสียงสามก็คือเสียงแมวเมียวเมียวเมียวเสียงสามก็คือเสียงนกจิ๊บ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  จิ๊บ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับชื่ออะไร
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
วันนี้อะไรจะมาเรียนเสียงสัตว์ครับเสียงสัตว์ที่อะไรได้ยินมา
ตัวที่หนึ่งคือ
ตัวที่หนึ่งคือแมวครับ
อ่ะทำเสียงแมวครับ เอาอีกครับ อ๋อเนี่ยเสียงแมวเนาะแมวน่าจะง่วงนอนนะครับ อ่ะครับ ตัวที่สองครับ เสียงอะไรครับ
ก็คือเสียงช้าง
เสียงช้างขอขอเสียงดังๆเลยนะครับ เสียงช้าง เอาเริ่มครับ
ป้า
อ๋อ อีกครั้งหนึ่งครับ
ป้า
อ๋อ โอเค ตัวที่สามเสียงอะไรครับ
เ
เสียงเสือ
เสือ โอ้โห เอาแบบเสือตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เริ่มครับ โอ้ อีกทีครับ โอ้ เสียงเสือ โอเคครบสามเสียงแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องไนท์คะวันนี้น้องไนท์จะมาเรียนแบบเสียงสัตว์ตัวไหนเอ่ย
ช้างไก่เป็ด
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ช้างออกเสียงยังไงนะเรียนแบบเสียงเขาสิ
เป็นเป็นเป็น
อ่า ไก่ล่ะ
ปาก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 
แล้วเป็ดล่ะคะ เป็ด
แควกแควกแควก
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเลนดาจันลาจะมาตอบคำถามค่ะ เสียงไซเรนจะดังขึ้น เมื่ออุบัติเหตุ ช่วย สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นบอก มาว่าเสียงไซเรนดังขึ้นเมื่อไหร่ครับ เสียงไซเรนดังขึ้นเมื่อเราเจอรถดับเพลิงหรือว่ารถตำรวจหรือว่ารถกู้ภัยหรือว่ารถพยาบาลครับบ๊ายบายครับ
น้องไนท์คะ เสียงไซเรนเราจะได้ยินต่อเมื่อรถอะไรวิ่งผ่านเรา
รถ
รถอะไรอ๋อรถพยาบาล
พยาบาล รถตำรวจ
รถตำรวจ
รถ
อะไร เวลาไฟไหม้ต้องใช้รถอะไร
ต้องใช้รถ
รถอะไร
ดับเพลิง
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกิจกรรม ของคุณครูแป้งไม่ใช่กิจกรรมที่หนึ่ง และคุณครูแป้งค่ะ ไปกันเลยคำถามนะคะมีอยู่ว่าถ้าเราได้ยินเสียงไซเรน หนูจะต้องทำยังไงนะคะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงไซเรนนะคะ มันจะมาจากรถดับเพลิง รถตำรวจพยาบาลกู้ภัย
เอาเสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงเครื่องยนต์มันดัง
วันนี้หนูจะมาทำกิจกรรมท้ายบทของคุณครูแป้งนะคะไปกันเลยคำถามมีอยู่ว่า
สีแดง เอาสิบโลหรือยี่สิบโลคะเอากระสอบใหญ่
เสียงไซเรนดังมาจากไหน แล้วเกิดมาจากอะไรนะคะ ตอนแรกเลยเสียงไซเรนดังมาจากไหนนะคะ ดังมาจากรถกู้ภัยรถพยาบาลรถดับเพลิงรถตำรวจ นะคะ แล้วต่อมา ก็เป็น คำถามข้อที่สองนะคะ คือคำถามว่าเสียงไซเรนเกิดมาจาก ตอนไหน เกิดมาจากตอนที่มีเหตุฉุกเฉินเหตุการณ์ด่วนนะคะ
แล้วเสียงไซเรนดังยังไงคะ
เสียงไซเรนดัง ว้าวว้าวว้าวค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่อชานุนครับวันนี้น้องชานุนจะมา เล่าเกี่ยวกับรถไซเรนครับ
อ่า สัญญาณไฟเลนนะคะน้องชนนเขาเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่ขับรถบนท้องถนนนะคะ
รถทาง ครับ
ได้รับรู้ว่า
ได้รับรู้ว่า
อ่าเขาขอทางอยู่ให้หลบเส้น
ขอโทษแค่
ให้ขับรถหลบเส้นทางเพื่อที่จะให้รถไฟเลนน่ะวิ่งไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปถึงจุดเป้าหมายได้อย่างทันท่วงทีอ่าและสัญญาณไฟเลนมีรถอะไรนะครับ
รับ รับ เร็ว เออมีรถตำรวจมีมีมีรถดับเพลิงมีรถกู้ภัยมีรถมีรถพยาบาล
อ่าเขา เอ่อรถทั้งสี่ประเภทเนี้ยเขาไปช่วยใครนะ
เออไปช่วยจับโจรไปช่วยคนที่คนคนที่ไม่ไหว
คนที่ประสบอุบัติเหตุอ่าแล้วก็คนที่อะไรเกิดอะไรไฟไหม้
เหตุ เกิดไฟไหม้
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเรนดาจันรอดจะมาตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทำความสะอาดใบหู และรูหู ข้อที่สอง ห้ามเอาของแข็ง แคะหู ข้อที่สาม ระวังการแทก หู
กระแทกหู
ให้เด็กๆวิธีบอกวิธีการดูแลรักษาหูยังไงบ้างคะ
ต้องเช็ดใบหูบ่อยๆค่ะแล้วก็ต้อง
อะไรถูก
ระวัง ระวัง แก้วหูทะลุนะคะแล้วก็ แก้วหูฉีกขาดค่ะอย่าเล่นอย่าให้ไปชนหูนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้จะจะมา
แค่นี้เหรอคะ
มา บอกวิธีการดูแลหู แลหูนะครับ วิธีแรกก็คือ ทำความสะอาดหูครับ วิธีที่สองไม่เอาของแข็งไปแคะหูครับ วิธีที่สาม
สวัสดีพ่อ
ป้องกันความกระแทกครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ ชอบจริงๆนะคะ และมาทำกิจกรรมท้ายบทของคุณครูพูดนะคะก็เลยคำถามมีว่าเราอะจะป้องกันหูยังไงนะคะ
อ่าการดูแลรักษาหูค่ะ
อันแรกนะคะต้องทำความสะอาดหู แล้วก็ทำความสะอาดด้านในหูด้วยนะคะ แล้วอย่าเอาของแข็งแข็งเนี่ยเข้าไปในหูค่ะ แล้วก็เวลาเล่นควรจะระวังโดนหูด้วยนะคะเพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ บ๊ายบาย